คืนที่เธอคิดว่าเธออยู่คนเดียว กลับกลายเป็นคืนที่ความทรงจำที่ถูกฝังลึกเริ่มค่อยๆ กลับมาเขย่าหัวใจเธออีกครั้ง และในความมืดที่เงียบงันนั้น เธอกำลังจะค้นพบความจริงที่เธอไม่เคยยอมรับมาตลอดชีวิต ลมอ่อนพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่า กลิ่นดินเพียวยังคงลอยเข้ามาอย่างชัดเจน แสงไฟสลัวในห้องทำให้มุมต่างๆ ดูเงียบและนิ่งจนใจสั่น เธอนั่งกอดเข่าบนเตียงเก่าใต้ผ้าห่มสีซีด เสียงจักจั่นจากนอกบ้านดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงราวกับไม่เข้าจังหวะเดียวกัน เธอหลับตาและพยายามหายใจลึก แต่ความอึดอัดที่หน้าอกกลับเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ ในความมืดเธอรู้สึกถึงไอเย็นบางอย่างที่ไหลผ่านต้นคอ ร่างกายแข็งไปชั่วขณะ เธอค่อยๆลืมตา แสงไฟเพียงดวงเดียวในห้องเหมือนจะสั่นไหวอ่อนๆ เธอขยับตัวนิดเดียว เสียงไม้ใต้พื้นร้องลั่นเบาๆจนเธอสะดุ้ง เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปในอากาศ เหมือนความเงียบกลายเป็นสิ่งที่หนักขึ้นและใกล้ตัวมากขึ้น เธอยื่นมือออกไปแตะโต๊ะข้างเตียง ปลายนิ้วของเธอสั่นจนสัมผัสแผ่นไม้ไม่มั่นคง เธอหยิบรูปถ่ายเก่าที่วางอยู่ กระดาษรูปสั่นเล็กน้อยในมือของเธอ ในรูปคือรอยยิ้มที่เธอคิดว่าลืมไปแล้ว แต่ตอนนี้กลับทำให้หัวใจเธอหน่วงลงอย่างประหลาด เธอกดรูปถ่ายไว้กับอก ลมหายใจเริ่มติดขัดมากขึ้น ความทรงจำที่เธอพยายามหลีกเลี่ยงค่อยๆไหลย้อนมา แต่เธอยังไม่พร้อมจะมองมันตรงๆ เธอได้ยินเสียงเหมือนผ้าถูกลากเบาๆที่ปลายเตียง หัวใจเหมือนหยุดเต้นในวินาทีนั้น เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ แสงไฟสลัวกระทบพื้นไม้ที่ดูชื้นและมืด ความรู้สึกไม่มั่นคงก่อตัวขึ้นอย่างหนักในท้อง เธอกลืนน้ำลายยากขึ้นทุกวินาที บรรยากาศรอบตัวเริ่มอึมครึมเหมือนอากาศขาดออกซิเจน เธอกำผ้าห่มแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด เธอไม่แน่ใจว่าเสียงเมื่อครู่นั้นคืออะไร แต่เธอรู้ว่ามันกำลังนำไปสู่บางสิ่งที่เธอไม่อยากเผชิญ เธอสูดลมหายใจอีกครั้ง ดวงตาของเธอสั่นไหวแต่ยังจ้องไปยังปลายเตียงอย่างไม่ละสายตา แสงไฟสลัวบนเพดานยังคงสั่นไหวเล็กน้อย เธอพยายามปรับลมหายใจให้ช้าลง ความอึดอัดในอกยังไม่ลดลง เธอมองปลายเตียงด้วยความลังเล เสียงลมอ่อนลอดเข้ามาทางช่องหน้าต่าง ม่านบางสั่นไหวอย่างแผ่วเบา เธอยกมือขึ้นแตะหน้าอก หัวใจเต้นแรงจนเธอรู้สึกถึงจังหวะอย่างชัดเจน ความทรงจำบางอย่างยังวงเวียนในหัว แต่เธอพยายามผลักมันออกไปก่อน เธอเอนตัวพิงหัวเตียง ผิวไม้เย็นแตะหลังของเธอจนขนลุกเล็กน้อย เธอหลุบตาลง ความว่างเปล่าในอกยิ่งทวีขึ้น เธอจับรูปถ่ายแน่นขึ้น กระดาษรูปเริ่มยับจากแรงมือของเธอ เสียงฝีเท้าจากนอกบ้านดังขึ้นเบาๆ เธอหันไปมองหน้าต่างด้วยความสงสัย ฝีเท้าหยุดลงกระทันหัน ความเงียบกลับมาอย่างหนักแน่น เธอขยับตัวอีกครั้ง เสียงไม้ใต้พื้นยังคงตอบกลับ ความรู้สึกไม่แน่นอนลั่นขึ้นตามสันหลัง เธอสูดลมหายใจสั้นๆ เธอวางรูปถ่ายไว้บนตัก สายตายังจ้องปลายเตียงไม่วาง เธอคิดถึงวันที่ถ่ายรูปนี้ วันนั้นอบอุ่นจนเธอไม่คิดว่าจะลืมได้ เธอก้มหน้าลง น้ำตารื้นขอบตาอย่างไม่ทันตั้งตัว เธอหลับตาและกลั้นลมหายใจ ความเงียบในห้องทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น ลมแรงขึ้นเล็กน้อย เสียงหน้าต่างกระทบกันเบาๆ เธอสะดุ้งอีกครั้ง ความตึงเครียดพุ่งขึ้นทันที เธอค่อยๆก้มมองพื้นไม้ เธอรู้สึกว่ามันดูมืดกว่าปกติ อากาศในห้องเริ่มอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เธอถอดผ้าห่มออกนิดหน่อย เธอได้ยินเสียงหายใจของตัวเองชัดเจนกว่าทุกครั้ง เสียงนั้นทำให้เธอรู้ว่าเธอกำลังกลัวอยู่ เธอพยายามตั้งสติ มือซ้ายกำชายผ้าห่มแน่นอีกครั้ง แสงไฟยังคงกระพริบอ่อนๆ เธอเงยหน้ามองมันด้วยความกังวล เธอรู้สึกว่าห้องทั้งห้องกำลังเล็กลง เหมือนอากาศกำลังไหลออกไปอย่างช้าๆ เธอเหยียดขาตรง ปลายเท้าของเธอแตะผ้าปูที่เย็นชื้น เธอดึงขากลับโดยไม่รู้ตัว ความรู้สึกไม่แน่ใจค่อยๆเพิ่มขึ้น เธอหันไปมองโต๊ะข้างเตียง แก้วน้ำบนโต๊ะยังคงนิ่งไม่ขยับ เธอยื่นมือไปหยิบแก้ว ริมฝีปากเธอแตะแก้วอย่างแผ่วเบา น้ำอุ่นลงคอเธอ แต่กลับทำให้เธอรู้สึกแปลกขึ้นกว่าเดิม เธอวางแก้วกลับลง เสียงกระทบโต๊ะเบาๆทำให้เธอสะดุ้งอีกครั้ง เธอสูดลมหายใจลึก แต่ความหนักในอกยังอยู่ เธอเอื้อมหยิบรูปถ่ายขึ้นมาอีกครั้ง นิ้วเธอลูบมุมกระดาษอย่างช้าๆ เธอมองรอยยิ้มในรูป รอยยิ้มที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย ตอนนี้รอยยิ้มนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกไกลเกินควร เธอกัดริมฝีปากแน่น เสียงใบไม้ขยับนอกหน้าต่างดังชัดขึ้น เหมือนมีบางสิ่งพัดผ่าน เธอหันไปมองอย่างระวัง แสงจากไฟทำให้เงาบนผนังยาวขึ้น เธอไม่ชอบความยาวของเงานั้น มันทำให้เธอรู้สึกเลี่ยงไม่ได้ที่จะคิดถึงบางเรื่อง เธอก้มหน้ามองรูปอีกครั้ง ลมหายใจเธอเริ่มถี่ขึ้น เธอรู้ว่าตัวเองไม่พร้อม แต่ความทรงจำยังคงคืบเข้าหาเธอ เธอขยับลงจากเตียงอย่างช้าๆ ฝ่าเท้าแตะพื้นไม้ที่เย็นเฉียบ เธอยืนอยู่กลางห้อง เสียงหัวใจดังชัดเกินไป เธอเดินไปใกล้หน้าต่าง ลมพัดปลายผมเธออย่างแผ่วเบา เธอมองท้องฟ้ายามค่ำคืน แสงจันทร์อ่อนลอดผ่านกิ่งไม้ เธอยกมือแตะกระจก ความเย็นจากกระจกซึมเข้าสู่ปลายนิ้ว เธอหลับตา ลมหายใจสั่นเล็กน้อย เธอคิดถึงวันที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยน วันที่เธอไม่ทันได้ตั้งตัวเลยแม้แต่น้อย ความเจ็บปวดนั้นยังฝังอยู่ในใจ และไม่มีทีท่าว่าจะจางหาย เธอกลับไปนั่งบนเตียง ขอบเตียงยุบลงเล็กน้อยตามน้ำหนักตัวเธอ เธอมองไปรอบห้อง พื้นที่ที่เคยให้ความอบอุ่นกลับรู้สึกห่างเหิน เธอหันกลับไปมองรูปถ่ายอีกครั้ง ความคิดหลายอย่างเริ่มประดังเข้ามา เธอยกมือขึ้นกดขมับ ความตึงเครียดในหัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เธอนั่งนิ่ง รอให้บางอย่างในตัวเธอสงบลง แต่ยิ่งเธอรอ หัวใจเธอกลับยิ่งเต้นแรง เธอวางรูปถ่ายไว้บนหมอน รูปถ่ายนั้นมองกลับมาราวกับมีคำถาม เธอเหม่อมองมัน ดวงตาเริ่มร้อนขึ้นอีกครั้ง เธอเอนตัวลงบนเตียง ผ้าห่มครึ่งผืนคลุมลำตัวเธออย่างหลวมๆ เธอเอียงหน้าไปอีกด้าน กลิ่นผ้าห่มเก่าทำให้เธอคิดถึงคืนหนึ่งที่ไม่อยากจำ เธอหลับตา ลมหายใจยังไม่คงที่ เธอได้ยินเสียงเหมือนของบางอย่างตกอยู่ในห้องครัว เธอเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เสียงนั้นหยุดลงทันที เหมือนมันรู้ว่าเธอกำลังฟัง เธอกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งจนรู้สึกเจ็บ เธอพยายามบอกตัวเองว่าไม่มีอะไร แต่ความรู้สึกไม่สบายยังคงชัดเจน เธอนั่งลุกขึ้นอีกครั้ง ผ้าห่มตกลงมาที่ตักของเธอ เธอมองประตูห้อง มือเธอสั่นน้อยๆ เธอสูดลมหายใจ และนั่งนิ่งโดยไม่รู้ว่าควรทำอะไรต่อ เธอคิดถึงคำพูดครั้งสุดท้ายที่เคยได้ยิน คำพูดที่ยังสะเทือนในหัวใจเธอจนถึงตอนนี้ เธอยังจำสายตาคู่นั้นได้ สายตาที่ครั้งหนึ่งเคยอบอุ่นแต่กลับเปลี่ยนไปในชั่วพริบตา เธอรู้ว่าความเจ็บปวดนั้นยังอยู่ และมันยังไม่พร้อมจะจางหายไป เธอปล่อยแขนลงข้างตัว ปลายนิ้วแตะผ้าปูเตียงเย็นๆ เธอมองไปที่ปลายเตียงอีกครั้ง ความรู้สึกตึงเครียดกลับมาอีกระลอก เธอรู้สึกว่าคืนนี้ยังอีกยาว และบางอย่างกำลังรอให้เธอเผชิญหน้า แต่เธอยังคงนั่งนิ่ง เหมือนรอให้หัวใจตัวเองบอกเส้นทางต่อไป แสงไฟสลัวยังคงไหวอ่อนๆ และเธอรู้ว่าความเงียบนี้จะไม่นิ่งนานนัก เธอยังคงนั่งนิ่งอยู่บนเตียง ลมหายใจของเธอหนักขึ้นเรื่อยๆ แสงไฟที่สั่นไหวบนเพดานเหมือนจะอ่อนลง เธอเงยหน้ามองมันด้วยสายตากังวล เธอรู้สึกว่าห้องกำลังเย็นขึ้นอย่างเชื่องช้า ผิวแขนของเธอขนลุกโดยไม่รู้ตัว เธอขยับตัวเล็กน้อย เสียงไม้ใต้พื้นตอบกลับทันที เธอหลุบตาลง ความคิดหลายอย่างวงเวียนขึ้นมาอีกครั้ง เธอกำมือแน่น นิ้วเธอสั่นจนรู้สึกได้อย่างชัดเจน เธอสูดลมหายใจลึก พยายามจัดระเบียบความรู้สึกที่ปะทะเข้ามา เธอเอียงหน้าไปมองรูปถ่ายบนหมอน รอยยิ้มในรูปยังคงเหมือนเดิม แต่สำหรับเธอ รอยยิ้มนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอยื่นมือไปแตะกระดาษรูป ปลายนิ้วเย็นจนเธอสะดุ้งเล็กน้อย เธอหลับตา หัวใจเหมือนจะเต้นเร็วกว่าเดิม เธอคิดถึงวันที่รูปนี้ถูกถ่าย วันที่เธอไม่คิดว่าจะเปลี่ยนเธอไปมากขนาดนี้ เธอวางรูปไว้ข้างตัว แล้วเอนหลังพิงหมอนอย่างช้าๆ เสียงลมจากนอกหน้าต่างดังเหมือนใกล้กว่าเมื่อครู่ เธอเงี่ยหูฟังโดยไม่ตั้งใจ เสียงใบไม้เสียดสีกันอย่างแผ่วเบา แต่กลับทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เธอกอดผ้าห่มหลวมๆ ความอบอุ่นเพียงเล็กน้อยนั้นไม่ช่วยลดความอึดอัดในอกเลย เธอหันมองประตูห้องอีกครั้ง ประตูไม้สีเก่ายังคงปิดสนิท เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่ลำพัง แต่เธอก็ไม่กล้าคิดต่อ เธอยกมือขึ้นลูบแขน ผิวเย็นจนเธอต้องขยับเข้าใกล้ผ้าห่มมากขึ้น เธอมองเพดาน แสงไฟที่สั่นไหวเหมือนจะเตือนบางอย่าง เธอไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่เธอรู้ว่ามันทำให้หัวใจเธอเต้นแรง เสียงเหมือนแผ่นไม้ในห้องครัวขยับเบาๆ เธอหยุดหายใจโดยอัตโนมัติ ความเงียบหลังจากนั้นทำให้เธอไม่กล้าขยับตัว เธอมองไปยังมืดทึบที่มุมห้อง เธอกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งจนรู้สึกเจ็บเล็กน้อย เธอค่อยๆขยับขา ผ้าปูเตียงเย็นแตะผิวเธอจนใจสั่น เธอหันกลับไปมองรูปถ่าย สายตาเธอนุ่มลงเพียงเสี้ยววินาที แต่ความรู้สึกกดดันกลับเพิ่มขึ้น เหมือนความเงียบกำลังกอดเธอไว้แน่นขึ้น เธอลูบขอบเตียง ไม้เก่าครุขระทำให้ปลายนิ้วเธอสะดุด เธอพยายามสูดลมหายใจให้คงที่ แต่หัวใจยังคงเต้นผิดจังหวะ เธอก้มหน้า ดวงตาเธอร้อนขึ้นอีกครั้ง เธอยังไม่พร้อมจะร้องไห้ แต่ความรู้สึกกำลังหลุนเข้ามาเรื่อยๆ เธอนั่งตัวตรงขึ้นเล็กน้อย คอเธอตึงจนรู้สึกปวด เธอยกมือขึ้นจับไหล่ของตัวเอง ปลายนิ้วสั่นจนเธอต้องบีบเบาๆ เธอพยายามคิดถึงวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง วันที่ไม่มีความกดดันแบบนี้ แต่ภาพวันนั้นกลับพร่าเลือน เหมือนมันอยู่ไกลเหลือเกิน เธอหลับตาและนั่งนิ่ง ปล่อยให้ลมหายใจเคลื่อนผ่านช้าๆ เสียงแก้วน้ำบนโต๊ะข้างเตียงสั่นเบาๆ เธอเบิกตากว้างทันที เธอไม่แน่ใจว่าแรงลมเป็นสาเหตุ หรือเป็นบางอย่างที่เธอไม่อยากคิด เธอเหลือบมองโต๊ะ แก้วยังคงเอียงเล็กน้อย เธอรู้สึกเหมือนอากาศในห้องกำลังเปลี่ยน เหมือนมีแรงบางอย่างเคลื่อนผ่าน เธอเอื้อมมือไปหยิบแก้ว แต่มือเธอสั่นจนแก้วกระทบโต๊ะอีกครั้ง เสียงนั้นทำให้เธอใจหายวาบ หัวใจเต้นจนแทบได้ยินในความเงียบ เธอตั้งแก้วให้ตรง แล้ววางมือลงบนตักอย่างช้าๆ นิ้วเธอยังสั่น เธอพยายามกดลงบนผ้าห่มเพื่อให้หยุดสั่น เธอมองไปที่ประตูอีกครั้ง ความเงียบทำให้ประตูดูเหมือนอยู่ไกลกว่าความจริง เธอรู้สึกว่าคืนนี้ยาวนานเกินไป แต่เวลายังคงเคลื่อนอย่างช้าๆ เธอก้มหน้ามองพื้น เงาของเธอทอดยาวบนไม้สีซีด เธอไม่ชอบเงานั้น มันยาวเกินไปและนิ่งเกินไป เธอยกหัวขึ้น พยายามหายใจให้ลึกอีกครั้ง เธอรู้ว่าความรู้สึกนี้ไม่ได้มาจากสิ่งรอบตัวเท่านั้น มันมาจากข้างในตัวเธอเอง เธอพยายามหาคำตอบ แต่ไม่มีคำใดผุดขึ้นมาในหัวเลย เธอยื่นมือไปแตะรูปถ่าย กระดาษเย็นจนเธอต้องหดนิ้วกลับ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมรู้สึกเช่นนี้ แต่เธอไม่สามารถปฏิเสธความสั่นไหวในใจได้ เธอยกใบหน้าขึ้นมองเพดาน แสงไฟอ่อนนั้นยังคงไหว เหมือนมันกำลังบอกว่าอะไรบางอย่างยังไม่จบ และเธอต้องเผชิญต่อไป เธอขยับเข้าหาผ้าห่ม พยายามหาความอบอุ่นเพียงเล็กน้อย แต่ความเย็นยังคงซึมเข้ามา เหมือนอากาศกำลังบีบเธอไว้ เธอหันหน้าไปทางหน้าต่าง ลมพัดม่านบางขยับไปมาอย่างช้าๆ เธอมองท้องฟ้าสีหม่น ความเงียบด้านนอกทำให้เธอรู้สึกอ้างว้างยิ่งขึ้น เธอยกมือขึ้นแตะกระจกอีกครั้ง ความเย็นทำให้เธอสะดุ้งจนถอยกลับเล็กน้อย เธอหันหลังให้หน้าต่าง แล้วเดินกลับไปนั่งบนเตียงอย่างเงียบๆ เธอนั่งลงช้าๆ เหมือนกลัวว่าเสียงจะดังเกินไป เธอหายใจสั้นลงอีกครั้ง หัวใจเต้นจนหน้าอกเธอขยับตามจังหวะ เธอรู้ว่าความรู้สึกนี้กำลังนำเธอไปสู่บางสิ่ง บางสิ่งที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่นาทีนี้ เธอยังคงล้อมรอบด้วยความเงียบที่กดทับหนักขึ้นทุกวินาที และเธอรู้ว่าเหตุการณ์บางอย่างกำลังจะมาถึง แม้เธอจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่เธอรู้สึกได้อย่างชัดเจน ว่ามันกำลังใกล้เข้ามาอย่างช้าๆและมั่นคง เธอนั่งนิ่งอยู่บนเตียงอีกครั้ง ลมหายใจของเธอเริ่มถี่ขึ้นอย่างไม่ตั้งใจ เธอกำผ้าห่มแน่น ปลายนิ้วเย็นจนช้ำเล็กน้อย เธอเหลือบตามองรูปถ่ายข้างตัว รอยยิ้มในรูปดูเหมือนจะจางลงในสายตาเธอ เธอยกมือขึ้นแตะขอบรูป กระดาษสั่นเล็กน้อยตามแรงมือของเธอ เธอวางรูปไว้บนตัก มองมันอยู่นานจนหัวใจเริ่มหนักขึ้น เธอพยายามหายใจเข้าลึก แต่ลมหายใจกลับติดขัดเหมือนมีบางอย่างกดทับ เธอขยับตัวช้าๆ เสียงเตียงลั่นเบาๆตามน้ำหนักของเธอ เสียงลมจากนอกหน้าต่างยังคงดัง ม่านบางพริ้วไหวเหมือนกำลังบอกอะไรเธอบางอย่าง เธอเอียงหน้าไปมองประตูห้อง ความเงียบทำให้ประตูดูนิ่งผิดปกติ เธอไม่อยากเดินออกไป แต่เธอก็ไม่อยากอยู่คนเดียวในห้องนี้ เธอก้มมองพื้นไม้ เส้นไม้บนพื้นเหมือนจะบิดเบี้ยวเล็กน้อย เธอหลับตา พยายามฟังเสียงหัวใจของตัวเอง แต่เสียงหัวใจกลับดังเกินไป จนเธอรู้สึกเหมือนเสียงนั้นเติมเต็มทั้งห้อง เธอยกมือแตะหน้า ผิวเธอร้อนแต่ฝ่ามือกลับเย็น เธอพยายามผ่อนลมหายใจ แต่ความตึงเครียดไม่ลดลงเลย เธอจับขอบเตียง ปลายนิ้วเธอขูดกับผิวไม้จนเจ็บเล็กน้อย เธอหันกลับไปมองรูปถ่าย ดวงตาเธอสั่นไหวอย่างชัดเจน ความทรงจำที่เธอผลักออกไปกลับคืบเข้ามาอีกครั้ง เหมือนเงาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เธอกอดรูปถ่ายนั่น หัวใจเธอเหมือนจะหลุดออกมาจากอก เธอสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง แต่ลมหายใจกลับติดอยู่กลางอก เธอเอียงหูฟังเสียงในบ้าน ความเงียบกลับทำให้ทุกเสียงดังขึ้นในหัวของเธอ เธอได้ยินเสียงกรอบแกรบจากมุมห้อง เสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่สำหรับเธอ มันดังพอจะทำให้ร่างกายแข็งค้าง เธอขยับสายตาไปยังมุมห้อง ความมืดตรงนั้นดูหนักแน่นกว่าที่เคย เธอกลืนน้ำลาย คอเธอแห้งเหมือนไม่ได้ดื่มน้ำมาหลายชั่วโมง เธอค่อยๆยกผ้าห่มขึ้นคลุมไหล่ หวังว่าความอบอุ่นเล็กน้อยจะช่วยอะไรได้บ้าง เธอนั่งขดตัว เหมือนต้องการลดพื้นที่ของตัวเองลงให้เล็กที่สุด เธอได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจน เสียงนั้นทำให้เธอรู้ว่าเธอกำลังสั่น เธอยกมือขึ้นแตะอก หัวใจยังคงเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอหลับตาเพียงเสี้ยววินาที แต่ความรู้สึกบางอย่างกลับวิ่งวาบขึ้นมาตามลำตัว เธอลืมตาทันที ลมหายใจหอบเล็กน้อยอย่างควบคุมไม่ได้ เธอขยับตัวถอยไปชิดพนักเตียง ต้องการระยะห่างจากมุมห้องนั้นมากขึ้น เธอมองรอบห้อง ทุกอย่างคุ้นเคยแต่กลับดูไม่เหมือนเดิม เธอรู้สึกได้ว่าบรรยากาศกำลังหนาแน่นขึ้น เหมือนอากาศกำลังบีบเธอให้แคบลง เธอยกมือขึ้นลูบต้นแขน ผิวเธอเย็นจนต้องขยับเข้าใกล้ผ้าห่มมากขึ้น เธอฟังเสียงหัวใจของตัวเอง พยายามใช้มันเป็นจุดยึดในความสับสน แต่เสียงนั้นกลับสั่นไหว เหมือนหัวใจกำลังลังเลในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เธอหันไปมองหน้าต่าง ท้องฟ้ายังคงมืดทึบ เธอรู้สึกเหมือนลมกำลังพัดแรงขึ้น เสียงผ้าม่านขยับดังถี่ขึ้นกว่าเดิม เธอสูดลมหายใจอีกครั้ง พยายามบอกตัวเองว่าเธอแค่กังวลมากเกินไป แต่ความรู้สึกนั้นไม่ลดลง มันกลับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เธอขยับเท้า ปลายเท้าแตะพื้นก่อนจะรีบหดกลับ พื้นยังคงเย็นเหมือนเดิม แต่ความเย็นนั้นแหลมคมขึ้น เธอขยับตัวชิดกำแพง เหมือนต้องการที่พิงเพื่อไม่ให้ตัวเองสั่นมากไปกว่านี้ เธอวางมือบนกำแพง ผิวกำแพงเย็นจนรู้สึกได้ทันที เธอหลุบตาลง น้ำตาเริ่มคลอด้วยความอึดอัดที่ไม่รู้ที่มา เธอกัดริมฝีปาก พยายามไม่ปล่อยเสียงใดๆออกมา ความเงียบยังคงปกคลุมทั้งห้อง แต่กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เธออธิบายไม่ได้ เธอไม่รู้ว่าควรทำอะไร และไม่รู้ว่าจะอดทนได้นานแค่ไหน เตียงใต้ตัวเธอสั่นนิดๆจากแรงหายใจ เธอพยายามไม่ขยับโดยเปล่าประโยชน์ เธอยกมือขึ้นเช็ดขอบตา น้ำตาแห้งไปก่อนจะไหลออกมาจริงๆ เธอสูดลมหายใจช้าๆ พยายามให้ทุกอย่างนิ่งลง แต่ยิ่งเธอพยายาม ความรู้สึกบางอย่างกลับคืบเข้ามาใกล้กว่าเดิม เธอรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง แม้เธอจะมองไปรอบห้องหลายครั้งแล้ว เธอดึงผ้าห่มขึ้นคลุมไหล่อีกครั้ง ความอุ่นเล็กน้อยเท่านั้นที่พอให้เธอตั้งสติ เธอยังได้ยินเสียงกรอบแกรบจากมุมห้อง ครั้งนี้ดังขึ้นเล็กน้อยจนเธอเผลอหายใจสะดุด เธอนั่งนิ่ง ไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถอยู่แบบนี้ทั้งคืน แต่เธอก็ยังไม่กล้าทำอะไร เธอค่อยๆสูดลมหายใจอีกครั้ง หัวใจเธอยังสั่นไหวอย่างไม่หยุด เธอรู้สึกว่ามันกำลังใกล้เข้ามา ไม่ใช่เสียง แต่เป็นความรู้สึกที่หนักขึ้นเรื่อยๆ และเธอรู้ว่าเธอต้องเผชิญมัน แม้เธอจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ความตึงเครียดในอกยังไม่ปล่อยเธอไป และเธอรู้ว่ามันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เธอยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เดิม ลมหายใจที่สั่นไหวทำให้หน้าอกขยับขึ้นลงอย่างไม่เป็นจังหวะ เธอรู้สึกถึงแรงเต้นของหัวใจที่ดังอยู่ในหู เหมือนเสียงนั้นกำลังจะกลบทุกเสียงอื่นในห้อง เธอกอดผ้าห่มแน่นกว่าเดิม ความเย็นที่ซึมผ่านผ้าเข้ามายังผิวเธอยิ่งทำให้เธอขนลุก เธอเหลือบตามองมุมห้องอีกครั้ง ความมืดในมุมนั้นยังคงนิ่งสงัด เธอพยายามมองให้ชัด แต่ดวงตาเธอกลับพร่าเพราะความกังวลที่ก่อตัว เธอหลับตาลงช้าๆ หวังว่าเสียงหัวใจจะสงบลงบ้าง แต่มันกลับดังขึ้น จนเธอรู้สึกเหมือนมันกำลังเตือนเธอบางสิ่ง เธอยกมือขึ้นแตะหน้าผาก ผิวเธอร้อนแบบที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอสูดลมหายใจเข้าลึก แต่ลมหายใจกลับสั่นเหมือนคนกำลังหนาวจัด เธอค่อยๆเปิดตาอีกครั้ง ภาพทุกอย่างในห้องยังเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกบางอย่างไม่เหมือนเดิมเลย เหมือนมันกำลังหนักขึ้นทุกวินาที เธอค่อยๆปล่อยมือจากผ้าห่ม แต่ปลายนิ้วยังสั่นอยู่ เธอยกมือขึ้นแตะลำคอ หวังว่าจะช่วยให้ลมหายใจดีขึ้น เธอขยับขาเล็กน้อย ผ้าปูเตียงเย็นแตะผิวเธอจนสะดุ้ง เธอวางเท้าลงบนพื้น พื้นไม้ยังคงเย็นจัดเหมือนก่อน เธอลุกขึ้นยืนอย่างเชื่องช้า ขาของเธอสั่นจนแทบรับน้ำหนักไม่ไหว เธอเดินไปทางหน้าต่าง ลมเย็นพัดเข้ามาแตะผิวหน้าเธออย่างแผ่วเบา เธอมองออกไปยังความมืดด้านนอก ท้องฟ้าหม่นเหมือนฝนกำลังจะตก เสียงใบไม้เสียดสีกันยังดังอยู่ จังหวะสม่ำเสมอแต่ฟังแล้วทำให้ใจหนักกว่าเดิม เธอยกมือแตะกระจก ความเย็นเฉียบแล่นขึ้นมาถึงข้อศอก เธอสะดุ้งถอยหลัง หัวใจเต้นแรงขึ้นกว่าเดิม เธอสูดลมหายใจรวดเดียว แต่ลมหายใจกลับไม่พอ เธอกลับไปนั่งบนเตียง ขอบเตียงยุบลงเบาๆ เธอวางมือบนตัก แต่นิ้วทั้งสองข้างยังคงสั่นไม่หยุด เธอพยายามประกอบความคิด แต่ทุกความคิดเหมือนตัดเป็นเสียงเสียง เธอมองไปที่รูปถ่ายบนหมอน ความรู้สึกอุ่นที่เคยมีเมื่อมองรูปนั้นกลับหายไปหมด เธอหยิบรูปขึ้นมา ปลายนิ้วเธอสัมผัสเนื้อกระดาษที่เริ่มอุ่นจากมือเธอเอง เธอมองลึกไปในรอยยิ้มของรูป แต่ยิ่งมองเธอยิ่งรู้สึกเจ็บในอก เธอกดรูปไว้นั่น เหมือนพยายามดึงความทรงจำเหล่านั้นกลับมาในแบบที่ควรจะเป็น แต่ภาพในหัวเธอกลับพร่า เสียงในความคิดเธอเริ่มสั่นเหมือนภาพในหัวกำลังแตก เธอกัดริมฝีปาก ความเจ็บเล็กๆนั้นช่วยให้เธอรู้สึกตัวขึ้นนิดเดียว เธอสูดลมหายใจอีกครั้ง แต่ลมหายใจยังสั้นอยู่ เธอขยับหลังพิงพนักเตียง หวังว่ามันจะช่วยให้ตัวเองไม่สั่นไปมากกว่านี้ เสียงบางอย่างดังเบาๆจากใต้เตียง เสียงนั้นเหมือนผ้าถูกขยับเพียงเล็กน้อย เธอเบิกตากว้าง ร่างกายแข็งชั่วขณะเหมือนคำสั่งทุกอย่างหยุดทำงาน เธอไม่กล้าโน้มตัวไปดู แต่ก็ไม่สามารถละสายตาออกจากปลายเตียงได้ เธอรอฟังเสียงอีกครั้ง แต่ไม่มีอะไรดังขึ้น ความเงียบทำให้เสียงลมหายใจของเธอเป็นสิ่งเดียวที่ได้ยิน เสียงนั้นสั่นจนเธอได้ยินความกลัวของตัวเองชัดเจน เธอเลื่อนตัวถอยขึ้นไปจนชิดหัวเตียง หัวเข่าเธอกอดแน่นเข้าหาหน้าอก เธอนั่งขดตัว เหมือนต้องการทำให้ตัวเองหายไปจากพื้นที่นี้ เธอมองไปที่ประตูห้อง ประตูยังคงปิดนิ่งอย่างเดิม แต่เธอรู้สึกได้ว่ามันดูห่างไกลเหลือเกิน เหมือนเธอไม่สามารถเดินไปถึงได้ เธอหันสายตากลับมาที่รูปถ่าย รูปในมือเธอขยับเล็กน้อยเพราะเธอกำลังสั่น เธอรู้ว่าความรู้สึกที่ไหลเข้ามาตอนนี้ ไม่ใช่ความกลัวอย่างเดียว มันคือความโหยหา ความเจ็บปวด และความล้ามากเกินที่เธอพยายามแบกรับมานานเกินไป เธอกอดรูปถ่ายไว้แน่นขึ้น น้ำตาเริ่มคลอโดยที่เธอไม่รู้ตัว เธอเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นในหน้าอก เหมือนหัวใจจะเต้นออกมา เธอสูดลมหายใจแรงขึ้น แต่ลมหายใจกลับสั่นหลักกว่าเดิม เธอรู้สึกว่าตนเองไม่สามารถหนีจากความคิดในหัวได้อีก ความทรงจำที่เธอหลีกเลี่ยงมาตลอดเริ่มเปิดขึ้นทีละชั้น แม้เธอจะพยายามหยุดมัน แต่มันยังคงคืบเข้ามาเหมือนคลื่นช้าๆที่ไม่อาจหยุดได้ เธอหลุดเสียงหอบเบาๆ มือเธอกำรูปแน่นจนกระดาษเริ่ม ความเจ็บปวดในอกทวีขึ้น เหมือนบางอย่างกำลังถูกขุดขึ้นมาจากภายใน เธอรู้สึกถึงความหนาวที่แทรกขึ้นมาจากพื้น ไล่ขึ้นมาตามขาอย่างช้าๆ เธอขยับหนีโดยไม่รู้ตัว แต่ความรู้สึกนั้นยังเกาะติดไม่หาย เธอหันกลับไปมองมุมห้องอีกครั้ง ความมืดยังคงนิ่งแต่ตอนนี้มันเหมือนหนักกว่าเดิม เธอกลืนน้ำลาย เสียงนั้นดังในลำคอจนเธอได้ยินชัด เธอรู้สึกถึงแรงสั่นในมือ แต่เธอก็ยังไม่ยอมปล่อยรูปถ่าย หัวใจเธอเริ่มเต้นแรงจนเธอรู้สึกได้ถึงจังหวะที่ผิดปกติ เหมือนมันกำลังวิ่งหนีจากบางสิ่งที่เข้าใกล้ขึ้นทุกวินาที เธอหลุบตาลงชั่วครู่ และรับรู้ว่าความรู้สึกที่ตามหลอกเธอมาตลอดกำลังจะแสดงตัวชัดขึ้น และเธอรู้ดี ว่ามันไม่ใช่สิ่งภายนอก แต่มันอยู่ในตัวเธอเอง และกำลังจะทะลักออกมาในไม่ช้า เธอหลับตาอยู่ครู่หนึ่ง ลมหายใจที่สั่นไหวค่อยๆช้าลง เธอกอดรูปถ่ายไว้แน่น ความร้อนจากกระดาษทำให้เธอรู้ว่าเธอยังมีเรี่ยวแรงเหลืออยู่ เธอสูดลมหายใจเข้าลึก ความทรงจำที่เคยทำให้เธอเจ็บเริ่มชัดเจนขึ้นอย่างไม่ปิดบัง ภาพวันสุดท้ายผุดขึ้นในหัว วันที่เธอจากคนที่เธอรักไปโดยไม่ได้เอ่ยคำลาอย่างที่ควรจะเป็น เธอเห็นตัวเองยืนอยู่ตรงหน้าประตู น้ำตาไหลในวันที่ไม่มีใครรับฟัง วันที่เธอคิดว่าเธอทำให้ทุกอย่างพัง วันที่เธอเชื่อว่ารอยยิ้มในรูปนั้นไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เธอลืมตาช้าๆ ความเจ็บในอกยังอยู่แต่ความหนักในใจเริ่มคลายลงเล็กน้อย เธอวางรูปถ่ายลงบนตัก ปลายนิ้วลูบลงตามขอบกระดาษอย่างอ่อนโยน เธอพูดกับตัวเองในใจ ว่าเธอไม่ได้สูญเสียสิ่งนั้นไปทั้งหมด ความทรงจำอาจเจ็บ แต่ความรักที่เธอเคยให้และเคยได้รับยังอยู่ มันไม่เคยหายไป มันเพียงซ่อนอยู่ใต้ความกลัวและความเสียใจ เธอปล่อยลมหายใจยาว รู้สึกถึงน้ำหนักบางอย่างที่หลุดออกไปจากอก เธอมองไปรอบห้องอีกครั้ง ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอวางรูปไว้บนหมอนอย่างเบามือ เหมือนให้มันพักอยู่ในที่ที่ควรอยู่ เธอลุกขึ้นยืน ขาของเธอมั่นคงขึ้นกว่าครั้งก่อน เธอเดินไปเปิดหน้าต่าง ลมกลางคืนพัดเข้ามาแตะผิวเธออย่างอ่อนโยน อากาศเย็นไม่แหลมคมอีกแล้ว มันเป็นแค่ลมธรรมดาที่พัดผ่านในค่ำคืนเงียบสงบ เธอมองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างขึ้นเพียงเล็กน้อย ร่องรอยสีอ่อนบนขอบฟ้าส่งสัญญาณของวันใหม่ เธอรู้สึกถึงความนิ่งที่เธอไม่ได้รู้สึกมานาน ความนิ่งที่ไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่เป็นความสบายใจที่ค่อยๆกลับมา เธอปิดหน้าต่าง แล้วกลับมานั่งบนเตียงอย่างสงบ เธอยกมือแตะรูปถ่ายอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้สั่นเหมือนก่อน เธอยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ไม่ได้ฝืนและไม่ได้หลบซ่อน เธอยอมรับว่าอดีตยังคงเป็นส่วนหนึ่งของเธอ แต่เธอไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับมันอีกแล้ว เธอหายใจเข้าอย่างมั่นคง ความอบอุ่นกระจายทั่วอกอย่างเชื่องช้า เธอวางรูปถ่ายไว้ที่หัวเตียง เหมือนเป็นการคืนมันให้ตำแหน่งที่เหมาะสม เธอนอนลง ดึงผ้าห่มคลุมตัวอย่างสบาย หัวใจเธอยังเต้น แต่เต้นด้วยจังหวะที่สงบและมั่นคงขึ้น เธอมองเพดาน แสงไฟยังไหวแผ่วเบาแต่ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกหวั่นไหวอีก เธอหลับตาลงครั้งสุดท้ายในค่ำคืนนั้น พร้อมยอมรับทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต พร้อมให้อดีตเป็นความทรงจำ พร้อมให้หัวใจได้พัก และพร้อมก้าวเข้าสู่วันใหม่ด้วยความเข้มแข็งที่เธอค้นพบด้วยตัวเอง